จอดไว้ตอนวันคืนวันที่ยี่สิบเก้าครับ
อ่า
แล้วก็
เวลาเวลา
เวลาประมาณเที่ยงเที่ยงคืนได้ครับที่โจรมาครับ แล้วก็ลากรถผมออกไปไว้ตรงโน้น แล้วก็โทรให้รถกระบะเข้ามาครับ
อืม
ตอนประมาณตีสองที่ยกรถผมไปครับ
แสดงว่าคนร้ายก็ใช้เวลาอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงกันเนี่ย
คน
ใช่ครับ
คนคนร้ายมากันกี่คนอ่ะ
มาตอนแรกมาดูลาดราวคนหนึ่งก่อนครับ แล้วก็ลากรถผมออกไปเสื้อดำครับ แล้วก็โทรให้เสื้อขาวเข้ามายกรถขึ้นรถกระบะไปครับ
เป็นรถกระบะแบบแบบไหนมีตู้
ตัวเก่าครับเป็นตัวเก่าสีขาว
เป็นตู้ มีแบบตู้ทึบไหมหรือว่ากระบะ
กระบะล้วนครับกระบะเปล่าๆครับ
ธรรมดา
นะเอาจากที่อื่นมาด้วยครับผมเห็นรถนะครับเอาจากที่อื่นมา
อืม
แล้วก็มาเอารถเราไปที่คันที่อยู่ในรูปอะครับ
อืมของของเราเป็นรถอะไรยี่ห้ออะไร
ร้อยยี่สิบห้าไอตัวใหม่ครับ
หมายเลขทะเบียน
หมายเลขทะเบียนจำไม่ได้
เราซื้อมานานยัง
ซื้อมาได้ประมาณสามเดือนแล้วครับ
ยังผ่อนอยู่วะ
ไม่ผ่อนแล้วครับ
ซื้อเงินสดด้วย
มันสดครับ
อืมเราซื้อมาราคาเท่าเท่าไหร่อ่ะ
หกหมื่นครับ
หกหมื่น
ครับ
อ๋อ แล้วจะแจ้งตำรวจของโรงพักอะไรเขาครับเนี่ย
สน.คูคตครับ
ทางโรงพักเขาว่ายังไงมั่งทางตำรวจเขาว่ายังไงมั่ง
เขาบอกว่ารอตามอยู่ครับ
รอตามอยู่
ครับผม
อืม
เดี๋ยว add ไลน์ส่งคลิปมาหน่อย เงินสด
ใช่ครับกว่าจะได้เหนื่อยมากเลยพี่แล้วเมียผมไม่มีรถไปทำงานด้วยครับเหนื่อย
อืม อ๋อนี่แฟนแฟนแฟนเราก็ไม่ไม่มีรถไปทำงานเนี่ย
ใช่ครับ
ลำบากไหมเนี่ย
ลำบากมากเลยครับแฟนผมทำงานคลองสิบเอ็ดนะครับ
อืม
โอ้เหรอ
กว่าจะไปได้
เอาแล้วทำไงตอนนี้ก็นั่งรถเมล์ต้องนั่งรถเมล์ไป
อืม
ใช่ครับ
อืม แค้นไหมพี่แค้นแค้นแค้นไหมแค้นไหมน้อง
รอแค้นมากเลยพี่ แค้นมากเลยครับรออยู่ครับเนี่ย
อืม อืม
แล้ว คือเราอยากจะบอกตำรวจให้ให้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยยังไงบ้าง
โอ้ช่วยเร่งตามคดีให้ผมหน่อยครับครับผมขอแค่นี้แหละครับ
อืม
มันเดือดร้อนจริงๆครับ
โอ้นี่กว่าจะเก็บเงินมาได้หกเจ็ดหมื่นบาทเพื่อไปซื้อรถให้เอามารถเนี่ย
โอ้ใช่ครับ ใช่ครับ
ด้วยเงินสดเนี่ยมัน
ลำบากมากครับพี่ เหนื่อยกว่าจะได้ครับแต่ละบาทเหนื่อยครับ ไม่สายใหม่ครับ
อ๋อมัน
ตอนนั้นมันรถมันมีรถอยู่กี่คันแล้ว เราเป็นคันที่สามแสดงว่าก่อนหน้านั้นมันก็ลักแล้วสองคันแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเรามีการโพสต์ไปมีคนมาให้เบาะแสหรือว่าเขาบอกไหมว่ารถเขาก็โดนลักไปเหมือนกันเป็นรถ
มีครับ
สองคันนั้นเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่ารถพี่ก็โดนอยู่บนรถนั่นแหละครับ
อ๋อ ครับ อีกสองคันนั้นก่อเหตุมาจากพื้นที่ไหน
น่าจะสายไหม
อ๋อมันเหตุเขตติดต่อสายไหมกับคูคต
ใช่ครับ
อืม
ภาพนิ่งเดี๋ยวได้รู้จัก